อาการที่มันเป็นอยู่มันค่อนข้างที่จะหนักเลยแหละแพ้อากาศด้วยแพ้ฝุ่นด้วย พอจะเจอหน้าลูกค้าอย่างนี้พอภูมิแพ้มันขึ้นนะตอนนั้นเลยคือถ้าคันตานี่ก็คือแบบขยี้ตาแทบจะแบบตาแดง
ค่ะ
มาเจอผลิตภัณฑ์เนี้ย Ucore เนี่ยกระปุกแรกอ่ะมันเห็นผลเลยนะมันรู้สึกได้เริ่มรู้สึกนอนก็ไม่แบบครั่นเนื้อครั่นตัวแบบรู้สึกสดชื่นเวลาเราใช่นอนหลับดีนอนหลับลึกเลย
อ่าฮะ นอนหลับดีไหม อ่า เต็มสิบคะแนนให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
ก็ให้เต็มสิบเลยครับ
โอ้นะคะให้เต็มสิบอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ
ชิวนะคะจากบริษัท Balance Brand นะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ในห้างเซ็นทรัลระยองนะคะแล้วก็อยู่กับลูกค้านะคะที่ทานตัว Balance U นะคะเพื่อช่วยในเรื่องภูมิแพ้นะคะเพราะว่าบอกเลยนะคะว่าเคสนี้นะคะเป็นหนักมากนะคะน้ำมูกเคยไหลต่อหน้าลูกค้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าที่ผ่านมานะคะอาการหนักอย่างไรบ้างและเมื่อทานตัว Balance Ucore ไปกี่กระปุกนะคะอาการถึงดีขึ้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อนายณัฐกิจ ลภูครับผมก็มีอาชีพเอ่อขายโทรศัพท์เนี่ยนะครับ
ค่ะนะคะแล้วก่อนที่จะมาเจอ Balance Ucore บอกว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วยเล่าหน่อยว่าตอนนั้นมันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ก็อาการที่มันเป็นอยู่มันค่อนข้างที่จะหนักเลยแหละ
ค่ะ
หนักเลยแหละก็เลยจะมีการที่จะไปไปหาหมอหรือไปพบแพทย์
อือหือ อือหือ
แล้วมันค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาไป
อ๋อเพราะว่าเราต้องทำงานขายของตลอด
อ่า ใช่ใช่
ห้ามห้ามหยุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
นะคะ
เราก็เลยตัดสินใจลองลองก่อน
อือหือ
ลองเข้าไป search ในในใน Google นะครับแล้วมันมาเจอผลิตภัณฑ์เนี้ย
อือหือ
Ucore เนี่ย
อือหือ
ก็เลยอยากลอง
ค่ะ
ก็เลยซื้อมาลองรับประทานดู
อือหือ
จริงๆกล่องกล่องกระปุกแรกอ่ะ
ค่ะ
มันเห็นผลเลยนะ
เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรก
มันเห็น เห็นเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเลยแล้วก็ทานไปเรื่อยๆจนครบสามกระปุกก็คิดว่าจะอยากจะสั่งเพิ่ม
อ่า
อยากอยากจะสั่งอีกมีมีมีแผนว่าจะที่จะสั่งอีก
อือหืองั้นเดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนว่าอาการภูมิแพ้ของเรานี่มันเป็นตั้งแต่เด็กหรือว่ามันเพิ่งมาเป็นตอนโตคะ
อ่ะเพิ่งมาเป็นตอนช่วงมัธยมช่วงอายุสักประมาณสิบหกสิบเจ็ดนะครับ
อือหือ
อ่าก็รู้สึกก็รู้สึกมามามาจนถึงทุกวันเนี้ย
ค่ะเราแพ้อะไรบ้างเอ่ยบางคนแพ้อากาศแพ้ฝุ่น
ใช่ครับก็มีแพ้อากาศด้วยแพ้ฝุ่นด้วยแล้วก็ที่อับชื้น
อืม
ก็เป็น
อาการเวลามันขึ้นเนี่ยเราจะเป็นยังไงบ้าง
หายใจไม่ออก
อือหือ
แล้วก็บางทีก็เป็นภูมิมีภูมิแพ้ด้วยผมเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
คันตา
อ่า
อ่าคันตาด้วย
นะคะทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้างคะ
มากครับลำบาก
อือหือ
ลำบากพอจะเจอหน้าลูกค้าอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
พอภูมิแพ้มันขึ้นนะตอนนั้นเลยมันมันทำอะไรไม่ถูกคือถ้าคันตานี่ก็คือแบบขยี้ตาแทบจะแบบตาแดง
ค่ะ ค่ะ มันก็จะเสียบุคลิกเนาะต่อหน้าลูกค้า
ใช่ต้องไปซื้อ ยาภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย
มาหยด อืม
มาทานมันก็หายได้สักพัก
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้หายขาด
นะคะ
มันแค่ทุเลาลง
มันก็สร้างความหงุดหงิดรำคาญใจเนาะเพราะเราต้องทำงานเจอหน้าลูกค้าตลอดเวลานะคะทีนี้ก็มีการ
ใช่ใช่ครับ ใช่
search แล้วมาเจอตัว Balance Ucore ครั้งแรกเนี่ยเจอ
ใช่
Balance Ucore เลยหรือเปล่าหรือว่าเจอผลิตภัณฑ์อื่นก่อน
ก็เจอผลิตภัณฑ์อื่นก่อนก็มีกินผลิตภัณฑ์อื่นมาด้วยแต่กินไปมันก็ไม่ได้เห็นผลนะตอนนั้นเลย
อ่าฮะ ค่ะ
อ่าแต่ว่ามันต้องรับประทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมก็มองว่ามันจะมีผลปัญหาอะไรกับตัวเราหรือเปล่าเพราะว่าด้วยที่ถ้าเรากินไปเยอะๆแล้วอ่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวก
ไตการทำงานหนักใช่ไหมคะ
ไต ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
ก็เลยห่างไปสักพักนะ
ค่ะ
ห่างไปสักพักลองดู
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งก็มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละ
แล้วทำไมวันนั้นเราถึงตัดสินใจอ่ะ Balance Ucore ดีกว่า
ก็พอดี search หาเห็นพอดีก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ ค่ะนะคะ
เห็นเขาบอกว่าเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลย
อืม
นั่นแหละคำนั้นแหละมันเลยทำให้เราอาอยากลองดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยมาลอง
อ่าวันนั้นก็สั่งมาครั้งแรกสั่งมาสามกระปุกเลย
ใช่สะสามกระปุกเลยโปรโมชั่นด้วยครับตอนนั้น
ค่ะ
ก็เลยลองสั่งสั่งมาทานดูมันก็เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเลยมันรู้สึกได้
กระปุกแรกเนี่ยเราทานหนึ่งวันเนี่ยกี่เม็ดคะ
วันละสองเม็ด
วันละสองเม็ดนะประมาณกี่วันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกระปี้กระเป๋ามันมันไม่ค่อยมีอาการของภูมิแพ้ขึ้นมา
ใช่ เริ่มหมดไปกระปุกแรก
อืม
กระปุกแรกคือเห็นผลเลย
ค่ะ
เริ่มรู้สึกอ่านอนก็ไม่แบบครั่นเนื้อครั่นตัวแบบรู้สึกสดชื่นเวเวลาเราใช่นอนหลับดีนอนหลับลึกเลย
อ่าฮะ นอนหลับดีไหมอ่า อ่า
คือหลับคือหลับไปเลยไม่มีฝันไม่มี
นะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจะถามว่า Balance Ucore เนี่ยมันช่วยในเรื่องการนอนหลับด้วยหรือเปล่านะคะก็นี่นะคะลูกค้ามาการันตีให้แล้วนะว่าช่วยในเรื่องการนอนด้วยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าชิวอยากจะให้นะคะพี่ช่วยฝากหน่อยเผื่อมีใครที่มีอาการภูมิแพ้แล้วก็เกิดความรำคาญใจแล้วก็มันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันนะคะให้เขามาทานตัว
ใช่ครับ
Balance Ucore นะคะพี่ช่วยฝาก
ก็ก็ขอฝากเอ่อ Ucore นี่ด้วยครับคือผมก็รับประทานอยู่เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลย
ก็นี่เป็นคำยืนยันนะคะจากลูกค้านะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Balance Ucore นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะช่วยถามอีกนิดนึงว่าราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ก็ไม่แพงนะ
อือหือ
ถ้าเอาราคาเนี้ยถามว่าถ้าเราไปหาไปคลินิกหรือไปโรงพยาบาลอ่ะผมว่ามันเยอะมันเสียตังค์เยอะกว่านั้น
อือหือ
ดีไม่ดีแถมก็ไม่หายด้วย
อืม
อ่ามันเสียค่อนข้างเยอะลองดูครับผลิตภัณฑ์นี้อาจจะช่วยคุณได้
นะคะเต็มสิบคะแนนให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
ก็ให้เต็มสิบเลยครับ
อ๋อนะคะให้เต็มสิบอีกแล้วนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะว่าที่ไว้ใจให้
ครับผมครับ
Balance Ucore ดูแลสุขภาพวันนี้นะคะชิวก็เลยเอา Balance Ucore มามอบให้อีกสามกระปุกนะคะ
ครับผมครับ
เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆเลยนะคะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะใครที่มีอาการนะคะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะแล้วเพิ่งมารักษาเพราะว่ามันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะเคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะอย่าลืมติดตามชมได้ที่
ครับผม
Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะวันนี้นะคะชิวนะคะแล้วก็คุณพี่เขาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ